3 สิ่งนี้ไม่ควรทำ ถ้าอยากมีเงินมีทอง มีความสุขตลอดทั้งปี สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรา ก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นปีไม่ควรแสดงออก ซึ่งในเรื่องของความทุกข์ ความเศร้า ที่ทำให้เสียน้ำตา นั่นจะดึงดูดความทุกข์เข้ามา เป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ จะทำให้พบกับความหม่นหมองไปตลอดทั้งปี โดยเฉพาะกับคำว่าเหนื่อย คำว่าเสียใจ คำว่าทุกข์ใจค่ะ คำว่าไม่มีเงิน จะทำให้ปีนั้น คุณมีความเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ คุณควรมีจิตใจให้คิดถึงแต่ความสุขและความสมหวังความร่ำรวย ที่ต้องทำให้เกิดขึ้นในปีนั้นๆด้วย หัวใจที่สดใสถึงแม้จะไม่ได้สดใส แต่ก็ต้องพยายามซ่อนความรู้สึกที่แย่เอาไว้ และพยายามผลักดันความทุกข์ออกไปให้เร็วที่สุด เพราะถ้าหากว่ายิ่งอยู่นาน จิตใจของคุณก็จะเป็นทุกข์ตลอดไปค่ะ 3 สิ่งนี้ไม่ควรทำจะมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ 1. อย่าพูดจาไม่เป็นมงคล หากจะพูดถึงสุภาษิตของไทย นั่นก็คงไม่พ้น พูดดีเป็นศรีแก่ปากค่ะ การที่เราพูดสิ่งที่ดีออกมาจากปาก จะสามารถสร้างได้ทั้งจากการสร้างสรรค์ รวมไปถึงการทำลายไม่ว่าจะเป็นรูปประโยคที่เราพูดออกมานั้น คำพูดที่เป็นเชิงลบ มีแต่จะนำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา และเป็นสิ่งที่ขัดขวางความเจริญความร่ำรวยในการใช้ชีวิตค่ะ แต่เมื่อคำพูดดี พูดดีในวันที่เริ่มต้นปีใหม่ จะทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดทั้งปีค่ะ อย่างเช่นพูดคำว่าร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮง มั่งมีมั่งคั่ง จึงเป็นคำตอบของคำถามที่หลายๆคนถามว่าทำไมคนจีนจึงนิยมพูดคำว่าสินเจียยู่อี่สินนีหัวใช้ ในวันตรุษจีน เพราะได้เป็นคำที่มีความหมายที่ดีนั่นเองค่ะ 2. อย่าคิดในเรื่องทุกข์ เป็นเรื่องที่แน่นอนว่ามีคนจำนวนน้อยเหลือเกิน ที่ชีวิตจะไม่พบเจอกับปัญหา ที่สำคัญนั้น คือการที่จะหยุดไม่ให้คิดถึงปัญหาเหล่านี้ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะ แต่สำหรับในช่วงเวลาที่ขึ้นปีใหม่เช่นนี้ ไม่ควรนึกถึงกับปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ในวันข้ามปี เพราะชาวจีนเขามีความเชื่อว่าคนคนนั้น จะพบกับอุปสรรคทั้งเก่าและใหม่ ที่จะเข้ามาตลอดทั้งปีค่ะ โดยเฉพาะหากคิดว่าไม่มีเงินทั้งปี ก็จะไม่มีเงิน ทำงานทำได้ยาก หาเงินลำบาก ทำธุรกิจก็ไม่ก้าวหน้า ค้าขายก็ไม่ดี มีปัญหาที่ติดขัดอยู่ตลอดค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาถึงบอกลูกหลานให้ระงับในเรื่องของปัญหา ซึ่งเมื่อผ่านปีใหม่ตรุษจีนไปแล้ว ค่อยกลับมาคิดใหม่ จึงควรคิด แต่ในสิ่งที่ดีที่มีความหวัง ตั้งใจความฝันถึงอนาคตที่สดใส จะทำให้คุณมีเงินทองตลอดทั้งปี ให้คิดแต่เรื่องที่ดีเข้าไว้ค่ะ 3. อย่าตัดโชคตัดลาภของตัวเอง หมายถึงการตัดผมตัดเล็บ การสระผม หรือการใช้กรรไกร เพราะการตัดผมนั้นความเชื่อของชาวจีน มีความเชื่อกันว่า จะเป็นการชำระความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาในช่วงของวันปีใหม่ ในช่วงตรุษจีน ให้ออกไปจากชีวิตในปีนั้น การตัดผมจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ จะไม่พบโชค ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่สามารถที่จะสร้างความร่ำรวยให้เกิดขึ้นได้ การใช้กรรไกรเป็นการตัดโชคลาภที่จะได้รับค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นสิ่งที่ดีๆที่เรานำมาแนะนำให้กับทุกท่าน ได้เริ่มต้นวันใหม่ เป็นวันปีใหม่ของไทย วันสงกรานต์ก็ได้ค่ะ สิ่งที่ดี การพูดดี การทำดี คิดดี การทำตัวดี จะทำให้ชีวิตของเรานั้นยิ่งดียิ่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ จะทำให้คุณมีความสุขได้ตลอดทั้งปี สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาตลอดทั้งปีเช่นกันค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล สนุก คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ